สวัสดีครับพี่น้องมาพ้อกับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับ หลังจากที่เราได้เฝ้าเตามา ดังไฟเข้าเตาครับ ในเตาอิฐนี่ล่ะครับพี่น้อง สิมาเล่าประโยชน์เล่าสาเหตุว่า หลังจากที่ไฟมันติดแล้วเป็นหยังเราจั่งได้เอาดินมาปิดไว้แบบนี้ครับ แล้วก็บ่มีฟืนดังต่อ เพราะว่าไฟเพิ่นได้ไหม้เข้าไปหม้องรางไฟเข้าไปส่วนหนึ่งแล้วครับ พอเพิ่นไหม้เข้าไปส่วนหนึ่งเพิ่นก็สิไหม้จากข้างบนครับ ไม้ที่เราใส่บนบนบนเตานะครับ เพิ่นก็สิไหม้จากข้างเทิงล่ะครับพี่น้อง เพิ่นติดแล้วครับ ติดแล้วคือไฟเพิ่นกำลังไหม้อยู่ เราก็เลยปิดหม้องนี้ให้มันน้อยลง พอให้อากาศหรือว่าลมให้มันเข้าน้อยน้อยครับ เพราะเพิ่นได้สามารถทำการเผาทางในครับ ไฟเพิ่นก็สิค่อยค่อยไหม้ไปเรื่อยเรื่อยเนาะ บ่แม่นว่าเราเปิดรูใหญ่ใหญ่สิเร่งให้ไฟเพิ่นไหม้เลย มันก็สิคล้ายคล้ายว่ามันสิไหม้ก่อนสุกนั่นแหมครับ มันสิไหม้ไหม้บ่ทั่วบ่ถึงกันน่ะครับ เพิ่นสิไหม้ด้านหนึ่ง ก็เลยค่อยพยายามให้เพิ่นไหม้ไปเรื่อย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 เนาะ ไหม้เข้าไปให้มันเบิด ถ่านออกมาก็สิงามเด้อครับพี่น้อง ก็สิบ่ค่อยมีไม้หลงเหลือครับ เราจะปล่อย เราก็ปิดไว้ ช่วงเวลาเราสิเป่าเราก็ค่อยค่อยใช้พัดลมเป่าไปนำล่ะครับ ค่อยค่อยเป่าไปเรื่อยเรื่อย ควันเพิ่นก็จะออกเรื่อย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 ครับ คือเพิ่นก็เผา ค่อยไหม้ไปเรื่อยเรื่อยไปเรื่อยเรื่อย บ่ เราอย่าไปเร่งเพิ่นแรงเนาะ ถ้าเร่งเพิ่นแรงแหน่ หนึ่งเตาเราก็สิแตกสิร้าวแหน่ครับ เพราะว่าเราใช้อุณหภูมิของไฟที่ที่แรงครับพี่น้อง เตานี้ก็ อุ้ย อุณหภูมิก็หลายเติบครับ เพิ่นใช้ความร้อนสูง นี่ล่ะครับ ที่เราเบิ่งเตาเฝ้าเตาอยู่เราก็ค่อยค่อยเบิ่งสอดส่องเบิ่งนำครับ เราสิได้รู้ว่าไหม้ฮอดไสเป็นมาฮอดไสจั่งซี้แหมครับพี่น้อง ผู้ลางคนก็เฝ้าอยู่แต่ว่าบ่ค่อยมีลมพัดบ่ค่อยมีลมเป่านำ เวลาเผาออกมาแล้วเพิ่นก็สิไหม้แค่ส่วนหนึ่งครับ มันก็สิเสียเวลาเนาะ เสียเวลาให้เราตอนที่เอาไม้ใส่ล่ะครับพี่น้อง เวลาถ่านออกมาก็สิ โอ้ย เสียเวลา เอาเข้าเอาออกหั้นบ่ได้ผลผลิตที่ตามต้องการครับพี่น้อง สำหรับเตานี้ที่เรา เราใส่ใจครับ ดูแลเพิ่นเป็นช่วงระยะระยะครับ ถ่านออกมานี่ อู้ย ไหม้เบิดดีเด้อครับพี่น้องเอ้ย คุ้มค่าคุ้มแรงครับที่เรายกไม้ท่อนใหญ่ใหญ่เนาะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับ มีเรื่องราวดีดีมาแนะนำให้พี่ให้น้องฟังเนาะ จั่งใดสุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเป็นกำลังแรงใจให้ให้พี่ให้น้องทุกผู้ซุคนครับ กินข้าวเช้าแซ่บแซ่บเด้อครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ กดส่งดาวเพื่อเป็นการสนับสนุนเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ